สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE และพบกับผมโอมครับมาฮะผมจะมาวิเคราะห์ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สำหรับคู่เอกนำรายการอย่างเต็งหนึ่งแฟร์เทคนะฮะ versus กับทุนมินอ่องฮะใครจะเป็นผู้ชนะไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่จะเข้าไปหาผู้ชนะด้วยกันนะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับช่อง ohmalone นะมีปุ่มกดไลค์ในการดูคลิปดูแล้วกดให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์มาคิดว่าใครชนะครับในมุมมองของทุกคนก่อนที่จะไปวิเคราะห์พร้อมๆกันเนี่ยพิมพ์มาก่อนเลยนะครับดูซิว่าเราเห็นตรงกันหรือเห็นต่างกันยังไงตามด้วยเหตุผลของคุณครับไม่มีผิดไม่มีถูกเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์คาดการณ์คาดคะเนในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเท่านั้นจากหลักฐานข้อมูลที่มีมาก่อนหน้านี้เพียงเท่านั้นนะครับในอนาคตเป็นอย่างไรไม่รู้ไปดูกันเองและที่สำคัญมีระบบ Super Thanks แล้วก็มีระบบ Membership ใครเป็น Membership นะเลี้ยงกาแฟดำ ohmalone แก้วละห้าสิบบาททุกเดือนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ support กันมาโดยตลอดครับมาครับเริ่มกันเลยดีกว่าเป็นศึกครั้งแรกที่เต็งหนึ่งแฟร์เทคลดพิกัด weight ลงมาจากที่เคยชกรุ่นไลท์เวทนะครับณปัจจุบันกดมาเหลือหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์ตุนมินอองเองปกติพังงาดต่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ลดเพิ่มขึ้นไปห้าปอนด์ด้วยกันนะครับมาเจอกับเต็งหนึ่งในวันนี้ที่บอกได้เลยว่าต้องการทวงคืนฟอร์มเก่งหลังจากที่ แพ้น็อกให้กับมักซิมบักทินมาเรียกได้ว่าไฟที่ชกกับมักทินเนี่ยผมประหลาดใจนะไม่คิดว่าเต็งหนึ่งจะชกได้ดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากนะครับแต่ก็พลาดด้วยลูกพิสดารของมักซิมนี่แหละแต่ก็ไม่ว่ากันนะครับด้วยความที่ว่า body สัดส่วนเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบในรุ่นนั้นทุกคนเลยเพราะว่าแต่ละคนที่เต็งหนึ่งเจอมันหนึ่งร้อยเก้าสิบบวกทั้งนั้นนะครับมาในวันนี้เจอกับทุนมินองครับเรียกได้ว่าเป็นงานเบาที่สุดแล้วของเต็งหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าเจอกับแมนชิคอฟเจอกับแชร์แมง เจอกับมักซิมเต็งหนึ่งเสียเปรียบ body สัดส่วนทุกอย่างนะครับความใหญ่ความสูงแพ้เขาหมดเพราะว่าเต็งหนึ่งเนี่ยโดยพื้นฐานสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนเท่านั้นนะครับอายุสามสิบสามปีแล้วก็ตัวของทุนมินอองสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนอายุสิบเก้าปีแกอ่อนกว่ากันสิบสี่ปีด้วยกันแต่ว่าทุนมินอองมีส่วนสูงที่ห่างกับเต็งหนึ่งเนี่ยไม่มากนะครับห่างกันประมาณสี่เซนเท่านั้นผมเลยมองว่าอ่ะทุบยักษ์อย่างแชร์แมงมาได้แล้วเตะแมนชิคอฟกระเด็นกระดอนมาแล้วนะครับเคยไล่ถลุงตัวมักซิมมาแล้วทุนมินนอนผมมองว่านี่คืองานเบาที่สุดที่เต็งหนึ่งจะเจอในศึกวันลุมพินีนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะชนะทุนมินอ่องได้ง่ายดายขนาดนั้นนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทุนมินอ่องเนี่ยเป็นมวยจากประเทศเมียนมาความแข็งแกร่งของเขามันมีครับอยู่ใน ดี เอ็น เอ มวยของเขาเลยเขาเป็นมวยที่แข็งแล้วก็เดินหน้าบวกเป็นมวยเซาพอครับซึ่งเต็งหนึ่งก็เซาพอเหมือนกันวันนี้จะเป็นศึกมวยซ้ายกับมวยซ้ายมาเจอกัน เต็งหนึ่งเป็นนักมวยที่ ต่อยซ้ายได้หนักเตะซ้ายได้รุนแรงมากนะครับตัวของทุนมินอองก็เช่นเดียวกันครับเป็นนักมวยที่หมัดซ้ายกับศอกซ้ายน่ากลัวสุดๆนะครับแล้วก็เป็นมวยที่เดินหน้าต่อยหมัดได้ดีไม่แพ้เต็งหนึ่งเลยนะครับแต่ทั้งสองคนมีจุดหนึ่งที่คล้ายกันครับไม่ใช่ความถนัดของการยืนมวยนะแต่หมายถึงการออกหมัดครับเต็งหนึ่งกับทุนมินองเนี่ยออกหมัดเต็มที่คือไม่เกินสามหมัดประมาณนี้นะครับทั้งสองคนเลยเรียกได้ว่าจะ ป๊าบป๊าบ ป๊าบ แล้วก็เข้าถึงตัวก็จะกอดกันบ้างรวบกันบ้างเพื่อปิดอาวุธของคู่ต่อสู้คล้ายกันครับรูปแบบนี้คล้ายกันมาก แล้วก็ทุนมินอ่องเป็นนักมวยที่แรงไม่ค่อยหมดนะครับนี่คือข้อดีของเขาเขาจะเดินหน้าบวกได้เรื่อยๆสภาพร่างกายดีความสดความห้าวมีเต็มกระบุงส่วนเต็งหนึ่งครับเป็นสไตล์มวยที่ออกอาวุธหนักทุกลูกไม่ว่าจะเป็นหมัดแข้ง ทุกอย่างคือหวังผลหากินได้หมดขอเพียงแค่โดนล่วงได้ทุกคนนะครับนี่คือกรณีของเต็งหนึ่งซึ่งเป็นนักมวยที่หนักธรรมชาติอยู่แล้วแต่ข้อเสียหลักๆของเต็งหนึ่งเลยคือเขาเป็นประเภทแบบชอบเปิดหน้าแรกอะคือเขาไม่ได้กาดแบบบล็อกหรือปิดหรือแบบก้มเก็บคางเขาจะ อย่างเงี้ย เข้าใจไหมฮะมันมีความลอยหน้าลอยตา ของหน้าอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นความชอบเป็นสไตล์ส่วนตัวที่แบบชอบบวกชอบแลกของนักกีฬาไม่ผิดนะครับถ้าจะบวกแบบนั้นต้องทำยังไงก็ได้ต้องทนรับอาวุธคู่ต่อสู้ให้ได้ด้วยเช่นกัน คือโดนสิบหมัดก็ต้องไม่ยุบอะมันถึงจะไปแบบนั้นได้ครับแต่ก็แน่นอนนะครับว่าผมพูดมาโดยตลอดว่าเต็งหนึ่งอยู่ผิดรุ่น อยู่ผิดพิกัดจนเกินไปนะครับจากไลท์เวทเนี่ยไม่ไหวครับควรจะอยู่ที่เฟเธอร์ซึ่งแกสามารถต่อยได้ทุกคนจริงๆนะในรุ่นเฟเธอร์ซึ่งก็แน่นอนว่าเต็งหนึ่งเขา รู้ดีนะครับจากผมไม่อ่านบทสัมภาษณ์ในอ ของเต็งหนึ่งมาล่าสุดเขาก็บอกว่าเป้าหมายเขาคือลดไปให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์ครับแล้วก็แน่นอนว่าค่อยๆลดครับจะได้ไม่ ยากกับร่างกายเกินไปเพราะอย่าลืมนะครับว่าอายุสามสิบสามปีแล้วก็ไม่น้อยแล้วนะครับสำหรับอายุมวยของเต็งหนึ่งแล้วก็สภาพร่างกายนะก็ค่อยๆปรับครับแต่ผมมองว่าวันนี้มาคีย์ที่เต็งหนึ่งจะเอาชนะทุนมินอ่องได้คือการ์ดขวาของเต็งหนึ่งห้ามหลวมครับถ้าเต็งหนึ่งการ์ดขวาหลวมปั๊บเนี่ยจะเป็นช่องให้ตัวของทุนมินอ่องที่ถนัดซ้ายกระแทกซ้ายเข้ามาได้ด้วยความที่ว่าทุนมินอ่องเนี่ยเป็นมวยที่ซ้ายหนักเตะซ้ายหนักมีแค่ซ้ายทั้งแถบนะครับ แต่ ถ้าเต็งหนึ่งการ์ดขวาแบบไม่ตกเลยแบบบล็อกดีๆหรือปิดดีๆหรือหาจังหวะบล็อกหมัดทุนมินอ่องได้ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าทุนมินอ่องเป็นนักมวยคนหนึ่งที่ใช้การ์ดขวาค้ำครับเขาจะแตะมียื่นมาแตะบ้างนะครับไม่ไม่ไม่ถึงขนาดกับมักซิมที่แบบสุดเหยียดแต่ทุนมินอ่องก็จะครึ่งแขนนะครับแตะ หรือว่าแบบดันผลักออกแล้วทิ่มซ้ายครับนี่คือลูกเก่งของเขาซึ่งถ้าเต็งหนึ่งรู้และจับจังหวะดอกนี้ได้ เต็งหนึ่งแทบจะเอาชนะทุนมินอ่องไปแล้วนะครับทุกคน เชื่อผมไหมว่าถ้าจับลูกนี้ของทุนมินอ่องได้แล้วรู้ว่าเขาจะออกซ้ายเมื่อไหร่เต็งหนึ่งแทบจะไม่แพ้ทุนมินอ่องเลยด้วยความที่ว่าอาวุธหนักกว่าแล้วก็เตะขาได้หนักกว่าคือเป็นแบบนี้ครับนักมวยครับเมื่อเขาค้ำมาปั๊บเนี่ยทุนมินอ่องนะฮะค้ำปั๊บเขาจะทิ่มซ้ายมาทันทีเต็งหนึ่งมีหน้าที่คือขัดจังหวะนั้นของทุนมินอ่องให้ได้ครับด้วยการเตะตัดล่างไปที่ขาครับทำให้จังหวะที่เขาโน้มตัวครับทุนมินอ่องเขาจะเป็นมวยที่ต่อยอ่ะเขาจะค้ำแล้วเขาจะโน้มตัวครับตัวไม่ได้ยืนตรงๆแล้วต่อยอย่างนี้นะฮะแต่เขาจะโน้มมาต่อยครับเขาจะเขาเอียงตัวมาต่อยเพราะฉะนั้นจังหวะที่เขาโน้มเนี่ยเต็งหนึ่งสามารถที่จะเตะตัดล่างให้ balance ขาเขาเสียจะทำให้ทุนมินอ่องเนี่ยให้ขาพับลงไปที่พื้นนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่เต็งหนึ่งสามารถมอบให้กับทุนมินอ่องได้แล้วจะทำให้จังหวะทุนมินอ่องเสียครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าในทุกๆการออกอาวุธของทุนมินอ่องเนี่ยเขาจะเดินเปิดเกมด้วยหมัดครับแต่เขาจะไม่ค่อยเตะนะครับเพราะฉะนั้นเต็งหนึ่งสามารถถีบสกัดได้แล้วก็ทุกจังหวะที่ทุนมินอ่องจะเดินมาต่อยเขาจะค้ำขวาถ้าไม่ค้ำเขาก็ต่อยขวามาก่อนแล้วตามด้วยซ้ายซึ่งหมัดซ้ายเป็นหมัดที่หนักของทุนมินอ่องหมัดขวาทุนมินอ่องไม่สามารถที่จะน็อกเต็งหนึ่งได้ทุกคนฟังคำผมไว้นะครับผมมั่นใจเลยว่าหมัดขวาหมัดแรกที่เป็นหมัดเปิดเนี่ยแบบหมัดแย็บเนี่ยผมว่ายากมากที่จะน็อกเต็งหนึ่งได้ นะครับแต่ก็ไม่แน่นะทุนมินอ่องเนี่ยในจังหวะที่แกขวาซ้ายหรือแกค้ำขวาและซ้ายเนี่ยเต็งหนึ่งสามารถที่จะสับล่างทุนมินอ่องได้แทบจะทุกจังหวะเลยครับด้วยความที่ว่าเขาจะโน้มตัวมาต่อยสับไปเลยสับได้ปั๊บจังหวะดักศอกของทุนมินอ่องตามมาแน่นอนครับแต่ถ้าเขาเสียหลักก่อนศอกนั้นก็จะว่าวไปครับจะส่งผลทำให้เต็งหนึ่งเนี่ยสามารถเปิดโอกาสต่อยซ้ายหนักๆได้โดยย้ำไปที่ด้านขวาของหน้าทุนมินอ่องครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะกาดขวาของเขามันหลุดมาแล้วครับกาดขวาทุนมินอ่องมันหลุดมาแล้วเพราะว่ามือเขายื่นหรือว่าเขาค้ำจะต่อยเนี่ยเต็งหนึ่งซัดซ้ายเข้าไปเนี่ยยังไงก็โดนครับและโดนเต็มๆด้วยผมบอกได้เลยว่าศึกครั้งนี้จะต้องมีนับจะต้องมีน็อกเกิดขึ้นแน่นอนไม่ใครก็ใครคนใดคนหนึ่งครับด้วยสไตล์การชกแบบนี้แต่ทูมินองแข็งมากนะครับเต็งหนึ่งต้องต่อยให้เข้าเป้าจังๆถึงจะเรียกนับจากเขาได้แต่เต็งหนึ่งในบทสัมภาษณ์บอกไว้นะครับว่าตูมินองเคยโดนลูกก้านคอหลับมาแล้วนะครับจากการเตะก้านคอนี่แหละซึ่งก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปว่าทูมินองในจังหวะโน้มตัวมาเนี่ยเขากาดหลุดกาดหลวมครับทำให้จังหวะ หวดของเต็งหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นและในไฟนี้เต็งหนึ่งจะเร็วขึ้นนะครับสิ่งที่จะตามมาคือความรวดเร็วเต็งหนึ่งจะมีมากขึ้นการออกอาวุธที่เคลื่อนไหวได้ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับแต่จะตามมาด้วยอาการการหมดแรงที่อาจจะหมดแรงได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าการลดน้ำหนักมาอยู่ที่ว่าการยืนระยะด้วยว่าไหวแค่ไหนยืนระยะของตัวเองได้ดีขนาดไหนนะครับเรื่องนี้ก็ค่อนข้างลุ้นและน่าเป็นห่วงเหมือนกันแต่ในภาพรวมผมมองรวมๆนะครับมองว่าถ้าเต็งหนึ่งจับจังหวะการออกอาวุธทุนมินอ่องได้ดีเต็งหนึ่งจะกำชัยชนะไปได้ครับแล้วก็ทำอย่างไรก็ได้ไม่ควรที่จะกาดตกและแลกหมัดซ้ายกับเขาแบบแลกเรื่อยๆไม่ควรนะครับเพราะว่าเราอาจจะเสียเปรียบการ recovery ร่างกายเราไม่ได้ดีเท่าเขาเราอาจจะเมาแล้วก็มีอาการจนถึงโดนนับได้แต่ถ้าเต็งหนึ่งจับจังหวะเตะสกัดถีบสกัดหาดักต่อยต่อยล่อออกมาเดินถอยถอยหาจังหวะดักต่อยต่อยถอยถอยตั้งรับเข้าเขาโน้มเข้ามาเขาค้ำมาปุ๊บเตะล่างเตะล่างหาจังหวะทิ่มซ้ายผมคิดว่าถ้าเต็งหนึ่งชกในเกมแบบนี้ไม่แลกเกินไปไม่เปิดหน้าแลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ปะทะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แบ่งรับแบ่งสู้อย่างละครึ่งครึ่งเต็งหนึ่งชนะครับแต่ถ้าเต็งหนึ่งยืนวัดกับเขาเลยแบบตูมตูมตูมเนี่ยผมก็คิดว่าตัวใครตัวมันละกันผมก็ไม่ confirm ว่าใครจะชนะแต่ไม่แน่ว่าออกทางตูมินองได้ด้วยสภาพร่างกายที่ดีกว่านะครับก็ไฟนี้หวังว่าเต็งหนึ่งชกเหมือนเดิมดีแล้วนะครับดีแล้วจริงๆเป็นนักมวยที่อาวุธหนักอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าต้องปรับจังหวะการแลกนิดนึงลดการแลกให้น้อยลงจับจังหวะเขาอีกนิดนึงคมๆอีกนิดนึงไฟนี้เต็งหนึ่งมีโอกาสชนะตุมินองได้สูงมากครับแต่ถ้าว่าวัดกันตูมตูมนะผมก็มองว่าไปทางตุมินองอะนะนะครับผมมองแบบนี้จริงๆก็เชียร์เต็งหนึ่งเหมือนเดิมครับเป็นกำลังใจให้เต็งหนึ่งพูดไว้สองกรณีละกันนะครับว่าถ้ามายืนแลกมีสิทธิ์แพ้ครับแต่ถ้าว่ามายืนตั้งรับคมๆดักออกคมๆโต้แรงๆสวนหนักๆผมมองไปที่เต็งหนึ่งครับที่จะเอาชนะทุนมินองได้นะทุกคนคิดเหมือนผมไหมหรือมองแตกต่างแบบไหนจุดไหนผมขาดไปจุดไหนที่ทุกคนควรจะเติมให้ผมหรือคิดว่าสิ่งที่ผมพูดมาไม่ถูกต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้คอมเมนต์มาครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าอย่าหลวมเด็ดขาด Key of Victory ของเต็งหนึ่งคืออย่าหลวมและอย่าเปิดหน้าโดยเฉพาะการ์ดขวาต่ำจนเกินไปเพราะว่าซ้ายทูมินองจัดจ้านมากแต่เขาก็มีแค่ซ้ายจริงๆครับแค่นี้เลยครับทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ได้ดีพอสมควรนะครับและผมมั่นใจด้วยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาแน่นอนครับขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ